คนได้เลยค่ะ เป็นไงคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ บ้านเราสตอรี่ สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำน้ำปลาหวานมะม่วง ดูส่วนประกอบของน้ำปลาหวานกันได้เลยค่ะ น้ำตาลมะพร้าว หกร้อย กรัม น้ำปลาแท้ หนึ่งร้อย กรัม น้ำเปล่า หนึ่งร้อย กรัม กุ้งแห้งตัวใหญ่แช่น้ำให้นิ่มนะคะ ใช้ หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็นำมาตำให้ละเอียดแบบนี้ค่ะ กุ้งแห้งฝอย หกสิบ กรัม กะปิ สี่สิบ กรัม หอมแดงซอย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม พริกแดงจินดาซอย สามสิบห้า กรัม เริ่มทำกันได้เลยค่ะ ให้เราตั้งกระทะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ตามด้วยกะปิ น้ำปลาแท้ น้ำเปล่า จุดไฟขึ้นมาค่ะ ใช้ไฟอ่อน เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลละลาย พอน้ำตาลละลายแล้ว และน้ำเชื่อมเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้ว ให้เราใส่กุ้งแห้งที่เราตำละเอียดไว้นะคะ เดี๋ยวดูน้ำเชื่อมก่อน ตอนนี้เขายังไม่เหนียวมากนะคะ เพียงแค่เขาเดือดขึ้นมา ให้เราใส่กุ้งแห้งที่เราตำละเอียดไว้ลงไปได้เลย แล้วก็เคี่ยวต่อไปค่ะ จนกว่าจะเหนียวเป็นที่พอใจ ตอนนี้ก็เหนียวได้ที่แล้วนะคะ สังเกตได้จากฟองที่เดือดขึ้นมาเนี่ยค่ะ ฟองเขาจะมีลักษณะเป็นยางๆ เดี๋ยวลองตักดูค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วเดี๋ยวพอปิดแก๊สแล้วเขาเย็นตัวลงเนี่ย เขาจะเหนียวขึ้นมากว่านี้อีกหน่อย ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นำมาเทใส่ในภาชนะไว้เลยนะคะ แล้วก็รอให้เขาเย็นตัวลงสนิท เราจึงจะมาใส่พริกซอยและหอมซอยได้ค่ะ พอถ้าใส่ลงไปตอนร้อนๆเนี่ย พริกและหอมจะเฉา ตอนนี้น้ำปลาหวานของเราเย็นตัวลงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ นี่น้ำเหนียวข้นกำลังดีเลยนะคะ วิก็จะใส่กุ้งแห้งฝอยลงไปค่ะ อันนี้ไม่ต้องล้างน้ำนะคะ ใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยหอมแดงซอย และสุดท้ายพริกแดงจินดาซอยค่ะ คนได้เลยค่ะ เป็นไงคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ จัดเสิร์ฟกับมะม่วงนะคะ วิได้หั่นไว้รอแล้วค่ะ นี่ค่ะ เรามาชิมกันเลย อื้อหือ อร่อยรสเด็ดมากๆเลยค่ะ อยากให้ทางบ้านลองไปทำกันดูนะคะ จะทำกินเองก็ได้ หรือจะทำขายก็ขายดีค่ะ วันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ